วิวสวยมาก
ครับศาลาพักใจ้
โอ นะคะ
สวนเงาะคุณพ่อบรรยากาศดีมากเลยอะสวนทุเรียนว้าว
โอ้นี่มีคนจองแล้ว นี่เงาะงามๆเลย เงาะแม่แตงนี่ขึ้นชื่อนะ
ใช่ จัดหมูกระทะดีกว่าครับสวัสดีวันฝนตกโปรยปลายทักทายคนเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีที่อำเภอแม่แตงเจ้าตอนนี้เราอยู่ที่สวนป้าปุ๊โฮมสเตย์เจ้า
ครับ ครับ
สวนเงาะแม่ปุ๊เนาะ
ครับ
แต่ที่สำคัญบัจใจมีเฉพาะเงาะนะช่วงนี้นะ อาจจะมีทุเรียนหลงเหลืออยู่นิดหน่อยเจ้า ทุเรียนแม่แตงเจ้าไปที่
ว้าว ครับ
วันนี้เรามาพักที่โฮมสเตย์นะเจ้า
ครับ
บักไก่จากในตัวเมืองนักเจ้าประมาณ สี่สิบ นาทีก็มาถึงแล้วอำเภอแม่แตงเนาะ บ้านกาดหาวเจ้า นี่เงาะกำลังออกไปทิพย์แต่แดงๆก็มีข้างใน
อือหือ อันนี้เขียวอยู่เนาะข้างนอกนี้
เจ้า
ข้างนอกนี้เขียวๆอยู่นะครับ
เจ้า
แต่ว่าข้างในเห็นมีลูกแดงๆอยู่
โฮมสเตย์เปิ้ลนะเจ้าติดกับสวนเงาะเลยนะไปทิพย์
โอ้โห
อยู่หน้าสวนเงาะเลยนะเจ้าวิวทางนู้นก็จะเป็นภูเขานะ ปกติแม่ปุ๊เปิ้ลจะขายเงาะหน้าร้านไปที่วันนี้ปิด
อ๋อ
เพราะว่าฝนตกเปิ้ลมาไม่ได้เก็บเงาะว่ะนี่
ช่วงนี้ฝนตกนะเห็นตกต่อเนื่องหลายวันเลย
นี่ร้านเงาะ ร้านเปิ้ลน่ารักนะนี่วันนี้หยุดหนึ่งวันจ้าฝนตก
ครับ อ๋อ ข้างหน้านี้เป็นซุ้มขายของขายผลไม้นะครับ
ใบตองตึง
ติดต่อห้องพักนะครับเบอร์โทรตามนี้เลย
บางคนก็แวะมาอุดหนุนเงาะช่วงนี้ก็หน้าเงาะหน้าลำไยเนาะ
ครับ
แต่เรามาพักโฮมสเตย์ที่นี่กันเจอเจ้าวันนี้ก็ฝนตกซอยๆกับบรรยากาศ
ฝนตกทั้งวันแต่ว่าด้วยความชุ่มฉ่ำเขียวขจีอากาศไม่ร้อน
เจอแล้ว
ว้าวโอ้แดงๆเลยครับ
ว้าวต้นนี้แดงนะอือหือเก็บกินได้เลย
เก็บกินได้นะ
เก็บอุดหนุนซื้อกลับบ้านเป็นกิโลได้เจ้า
ครับ
มีที่นั่งเล่นตัวพาชมบรรยากาศยามบ่ายนะข้างบนที่ที่มาโอ้โห
โอ้เยอะนะเนี่ย
ต้นนี้แดงฝนก็ตกบรรยากาศดีมากใครว่าเอลโฮมสเตย์ช่วงหน้าฝนเป็นอุปสรรคเนาะเป็นเสน่ห์มากกว่าเนาะเวทีเนาะ
เยอะครับ ครับ
มันจะได้บรรยากาศหมอก
ครับ
อันนี้เก็บชิมได้เลยนะคะนี่โอ้แต่ละแขนเราได้แค่นี้
โอ้โห อ่ะ
อาจจะได้ลูกเตี้ยๆหน่อย
มาถึงปุ๊บชิมเงาะเลย
มาปุ๊บกินปั๊บเลยจ้าสดๆเลย
ว้าวเดี๋ยวดูใกล้ดูใกล้แป๊บนึง
เงาะแม่แตงนี่ขึ้นชื่อนะในความกรอบหวานอร่อยนะเบทิพย์
ครับ
ใครมาตังใดก็ต้องมากินเงาะแม่แตงเจ้าไม่งั้นมาไม่ถึงเจียงใหม่อืมร่อนขนาด
เป็นไงบ้าง เนื้อร่อนหวานไหม
อืมหวานกรอบ
อื
อืมไม่ให้ยูแหละ
ม อ่ะ
ตัวแขนยาวอ่ะ
ลองดูนี่ขอชิมสักลูกนึงครับ อืมนะ
มาแกะ
ครับ
เนื้อร่อนหวานกรอบขนาดลูกเล็กๆนะ ช่วงนี้แม่ปูไปก็ขายหน้าร้านตัวนะเจ้า มาอุดหนุนได้มาทางพระพระบาทสีลอยเลย
อ่ะลองดู
ร่อน เมร่อนเมร่อน
อือหือ เนื้อร่อนหวาน
ใช่กลับบ้าน
สงสัยต้องอุดหนุนนะครับ
ก่อนกลับบ้านเราต้องอุดหนุนสักสองสามโลละ
อืม
เจ้า
ว้าว อือหือ
ขนาดลูกเล็กๆนะอร่อยขนาดนี้
โดนใจโดนใจครับอืม
อืมที่สำคัญที่ภาคเห็นวิวทางนู้นสวยมาก เจอแล้วเจ้าโซนเตี้ยๆหรือโซนต่ำๆคนก็จะเด็ดกินง่ายก็จะมีปริมาณน้อยเนาะพี่เนาะแต่ต้นท่านสูงนิดหน่อยเดี๋ยวเหลือเยอะนี่เงาะเจ้า
ครับ อื ม
หน้านี้ต้องมานะเจ้าโอ้โหมาอุดหนุนได้ มานอนโฮมสเตย์ชิลๆได้นะจ๊ะ เอาละอันนี้แกนใหญ่
ครับ
นี่แกนใหญ่แกนใหญ่ ช่ำๆเลย
ว้าว โอ้ เนื้อร่อนเนาะติดใจ
อืม
อุดหนุนแน่นอน
ร้อนขนาดเลยอ่ะ
ครับ
หอมไปเดี๋ยวเนาะ ปักหลักกับเนื้อ กินทำแกนนะอ่ะอันนี้คือตะกร้อ อืม
ว้าวนี่
หวานเจี๊ยบ
ครับ
หวานฉ่ำเนื้อร่อน
อือหือ โดน
ลำขนาดเจ้าไป
อือหือ
ใกล้ๆแค่นี้
ใกล้ๆเลยเนาะ
มาถึงเลย
ครับ
<laughs> เจ้า ระหว่างทางนะจะมีที่นั่งเล่นนะ
ศาลาพักใจ้
โอ นะคะขนาดเจ้า
ครับ
อ่าเดี๋ยวพามาชมห้องพักนะเจ้า ส่วนเงาะแทนแทน
ป่ะลองดูบรรยากาศ ภายในห้องกันนิดนึง โอ้มีเปลนอนเล่นด้วยครับ
มีรองทงรองเท้า
ติดสวนเงาะเลยโหแดงๆอยู่ใกล้นี่ครับใครเอื้อมถึงก็กินได้เลยนะ <laughs> ตรงนี้นะครับ
วิวสวยมาก
ครับ
เนี่ย ว้าวนี่ วิวสวยๆหมูกระทะหน้าบ้านเลยวันนี้
มีสระบัว
ค่ะ
ลายล้อมด้วยภูเขา
เงาะเงาะเงาะภูเขาสวนเงาะ
สวน สวนเงาะนะครับนะครับ
ใช่หมดเลยนะเนี่ยอยู่ที่เขียวๆนี่นะเขียวๆแดงๆนี่แม่นหมดเลยนี่
อืม นี่
ว้า
วิวหน้าฝนก็จะชุ่มฉ่ำสดชื่นแบบนี้นะครับ
ว สวย เช้าๆก็มาดูหมอกยามเช้าได้เจ้า
ครับ
สวยมาก
คุณเองเข้าไปในห้องแล้ว
มาเจ้ามาเจ้า
ดูบรรยากาศภายในห้องหน่อยนะครับ ว้าว
นอนดูสวนเงาะ
ครับ อืมนี่ ห้องนอนก็
สะอาดสะอ้าน
สองคนพอดีนะครับนะครับสะอาดสะอ้านมีแอร์นะครับ
พัดลมตู้เย็นครบ
พัดลมตู้เย็น นี่
ครบเจ้ามีกาแฟยามเช้า
ครับ
นี่ครบเจ้า
โอ้โห
ห้องน้ำห้องน้ำ
อ่ะดูห้องน้ำหน่อย โอ้โห
ว้า
เครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ
ว ห้องน้ำแบบ open air ก็มี
ครับ มีชักโครก
ว้าววิวอาบน้ำไปตัวชมวิวไปตัวเจ้า
ครับ
มาเลยค่ะวันนี้มีเซอร์ไพรส์ตอนแรกนึกว่าเปิดร้านขายงอเจ้านี่แม่ปุ๊คนงามเปิดร้านแม่ปุ๊สวัสดีค่ะ
ครับ อ๋อ เปิดร้านอยู่สวัสดีครับ
เจ้าดีเจ้า
โอ้
โอ้โห
ทีนี้จะน่าได้มาแอลสวนงอเนอะแล้วก็มาภาคโฮมสเตย์แม่ปุ๊นะ
เจ้าเจ้า
ครับ
เปิดกี่ปีแล้วเจ้า
แล้วได้ปีไป
ปีปลายลูกค้าโอเค
ปีปลายหรือปีกว่า
เจ้า
ลูกค้าจะมาช่วงหน้างอหน้าผลไม้ก่อนหน้าหนาว
เจ้า เจ้าหน้าผลไม้เจ้าหน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาวนี่มีอย่างของผลไม้
ผลไม้จะมีพอดีอันควานเงาะไว้ลำไยไว้จะมีผลไม้อัน
โอ้ ร้อยแก้ว
เจ้าผักแก้ว
มีให้กินตลอดทั้งปีมา
อ๋อ
เจ้า
แอลได้โดยเฉพาะหน้าฝนต้องเข้าใจมาเนอะ
ครับ โอ้โห
ไม่ใช่ว่าหน้าฝนแอลโฮมสเตย์ยากนะ
ครับ
ได้บรรยากาศกว่าหน้าอื่นๆเนาะว่าหน้าหน้าหนาวอาจจะแรงนิดหน่อยแต่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งความหนาวเย็นเนาะหน้าฝนก็จะได้หมอกหมอกจางๆสวยๆกับฝนแบบบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
อืม ครับ
นี่แอบเปิดร้านกะ
เจ้า <laughs> แต่แรกว่าบ่เปิด
ตอนแรกว่าผมเปิด เจ้า
ตอนนี้ขายยังครับเนี่ยตอนนี้ ขายเงาะ
ขายเงาะแก้วมังกรเจ้า
โอ้ไปไปดูเงาะแม่หน่อยอ๋อ
อ๋อ เงาะแก้วมังกรนะครับ
เจ้า
นี่นี่กำลังคัดแยกเลย
โอ
อัน้นี้
โอ้โห
มาแล้วเงาะสดๆขายปุ๊กตัวใดโลตัวใดค่ะ
โลห้าสิบบาทเจ้า
โอ้
โลห้าสิบอุดหนุนเลยแล้วกันเนาะ
ถูกมาก
โอ้สวยๆเลยนี่ครับ
ที่อื่นนะแม่เจ็ดสีแปดสีแล้วนะเงาะแม่แตง
โอ้
มาถึงถิ่นใครมาแอลแม่แตงจะไปปลายแวะมาบ้านแม่แป๊บเดียวก็ถึงละเป็นทาง
เจ้า
ครับ
ผ่านเลย
ครับค่ะ
เจ้าปักมุดมาถึงเลยเจ้าโฮมสเตย์แม่ปุ๊เนาะนี่เงาะงามๆเลย
เจ้า
ใช่แล้ว
ว้าวของแท้ต้องร่อนกรอบหวานเนื้อร่อนไม่ร่อนนู้เราจะอุดหนุนผลไม้คุณแม่นะ
เงาะก็มี นี่ ครับ
ห้าสิบบาทเองอะหาซื้อยากนะราคานี้
อือหือ
ที่สำคัญได้เงาะแม่แตงของแท้เงาะอร่อยต้องเงาะแม่แตงเจ้าว้าวเจ้าเงาะ
ครับ
ฉ่ำๆใครๆต้องอิจฉาอันนี้ส่งออกจากจังหวัดก็ มีส่งแพ็คกล่องก็
อัน มาได้ส่งเจ้า
ไม่ได้ส่งต้องมาอุดหนุนที่สวนนะ อืม ไม่ผิดหวัง ออกถึงเดือนไหนจ้ะแม่
ถึง ปลายสิงหากันยาปี
อืม แต่เมินอยู่นะเจ้า
อืม ครับ
กำลังจะต้นสิงหาเขาไปคลิปคืออัปเดตสุดๆละอืม ว้าว
โอ้โหแก้วมังกร
แก้วมังกรสีม่วง
ครับ
โอ้โห ฉ่ำๆเลยเจ้าใครอย่าอิจฉานะมาทันอยู่เจ้าเหลือเวลาแห่งประมาณสองเดือนก่อนจะได้กินผลไม้สดๆที่สวนแม่ปุ๊นะเจ้ายังคิดว่าเส้นแม่ริมแม่แตงปายมีนักท่องเที่ยวผ่านเส้นนี้นักมากเนาะแวะมานอนพักผ่อนชมวิวกินผลไม้มาอุดหนุนก็ได้เจ้าถ้าใครแบบได้มานอนที่นี่เนาะหรือใครมาค่ำมามืดแวะมานอนได้เจ้าอยู่แถวพระบาทสี่รอยเจ้าอำเภอแม่แตงบะไก่จากในตัวอำเภอเมืองเลยว้าว หวานเจี๊ยบเลยแม่ปุ๊
ช่ำๆ
อื
<laughs>
ม ปุ๋ยธรรมชาติก็เจ้า
เจ้า
ว้าว อร่อย อืม
ครับเดี๋ยวเราจะนั่งซาเล้งไปกับพ่อแก้วนะครับเป็นเจ้าของโฮมสเตย์เนาะสวัสดีครับคุณพ่อครับพ่อแก้วเนาะครับ
แก้วสวัสดีค่ะ อันนี้เจ้าของ พ่อแก้วอีกท่านหนึ่งเจ้าของสเตย์อีกคนนึงเนาะ
ครับ
เมื่อกี้เจอแม่ปูเรียบร้อยละเดี๋ยวพาไปสวนทุเรียนแม่แตงก็มีทุเรียนนะจ๊ะ
จัดไป
ไป
นั่งกันตรงนี้เลยเนาะครับ
ค่ะไปได้นะป้าเนาะ
อ่ะ
ไหวเนาะ
แป๊บหนึ่งนะครับขอนั่งด้วยนะไปเลยดีกว่า ครับ อ่ะไปกับคุณพ่อนะครับ <laughs>
<laughs> ค่อยๆไปนะจ๊ะ
ไปเมืองไกลครับป่อ
นี่ไป
โล
โล
อ๋อประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
กับบรรยากาศ
โอ
ฝนตกมาทั้งวัน
้ฟ้าหลังฝนแต่ว่ายังไม่หยุดจริงนะครับ ฝนตกต่อเนื่องเลยช่วงนี้ครับ
แมน สองสามวันแล้วนะ
ครับ
สองวันนะสองวันสามวันนะสองสอง สามวัน
ป่าเย็นดิจ้า
ครับ
นะ
นี่ที่พักเรานะครับ
เย็นชิวๆสวนงอกป่อทางไหนนี่
<laughs>
เนี่ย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 
โอ้โห ยางมาเพเลยนะ
โอ้กว้างมาก
ว้า
ภูเขาเงาะเลยนะเนี่ย
ว ปวดเขาเงาะ
ครับ
อันนี้เป็นสวนลำไย
สวนลำไยของของพ่อกะ
มีสวนลำไยด้วยโอ้โห
โอ้คุณพ่อ
<laughs>
<laughs>
เจ้าพ่อผลไม้
อ่า
<laughs> ครับ ทำมาหลายปีนะปอเนาะ
ไปก่อน สวนเงาะนี่นะ
เอ้าจะมาเอ้าเป็น
เก้าก็ปีถึงก็
สามสาวสามสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ
สามสิบกว่าปี
เสียละ
้
ครับ
ว้าว
โอ้ยเสียวค่ะไม่ต้องรีบนะคะพ่อ
<laughs>
ไป <laughs> ใจเย็นๆนะคะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ทั้งเงาะทั้งทุเรียน
อ่ะถึงแล้วโอ้โห
สวนทุเรียนแม่แตงก็มี
ครับ ขออนุญาตบุกนิดนึงนะครับ ป่ะ ก็นั่งรถมาประมาณหนึ่งกิโลกว่าเนาะนั่งซาเล้งคุณพ่อมาเลย
เจ้า
นะครับ
สบายสบาย โอ้ต้นเงาะนี่ใหญ่มาก
โอ้โห
ป๊อดกี่ปีแล้วนี่ บรรยากาศดี
สาวละสาวกว่า
โอ้
มาก
ปีได้เสียแล้วเนี่ย
เจ้า
โหสวนเงาะคุณพ่อบรรยากาศดีมากเลยอะสวนทุเรียน
ทุเรียนเงาะมีหมดเลยมังคุดก็มี
เออนี่มันปลูกผสมผสานกันเนี่ย
ครับ อ๋อปลูกหลายอย่างนะครับ
เจ้า ตรงข้ามกับมีบ้านไปแฮะ ไป
อ่ะไปดูกันนิดนึงเนาะครับ
ตรงไหนเนาะทุเรียนของเรา
เอ้าเจอแล้วครับ
สูงเหลือเกินค่ะพ่อ
ไหนครับโอ้อยู่ข้างบนนู่นเจอแล้วเจอแล้วอันนี้พันธุ์เนี่ยครับพ่อ
พ่อ
หมอนทอง
หมอน
หมอนทอง
หมอนทองนะครับอืม
สูง โอ้นี่มีคนจองแล้วโอ
ว้าว มีคนจองหมดแล้วเสียดายครับนี่
้ โอ้ my god ได้กิน
หมอนทองแม่แตงนะครับ
ลูกคนนี่ก็จองแล้วกะ
มีคนจองหมดแล้วเสียดายครับโอ้โหไม่เป็นไร
พ่อ อันนะสี่ลูกข้างบนอีกสอง
นี่ตัวนี้ก็มีนะครับอ่ะซูมดูใกล้หน่อย
สี่ห้าสี่สองต้นมีร้อยร้อยร้อยปลายอ่ะ
จองหมดแล้วนะพ่อเนาะเสียดายครับอืม นะ
เสียดายจัง
โอ้โหนะครับ ต้องมาต้นฤดูเนาะ
ต้นต้นหน่อย
ครับ นี่ไปดูก็
ปลายมาแล้ว
<laughs> คนจองคิวมาแล้ว อ่ะไม่เป็นไรก็อย่างน้อยได้มาชมสวนทุเรียนที่แม่แตงนะครับอ่ะทุเรียนก็ แห้วไปก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อที่ตลาดกินเอา
แต่มาดูมีต้นมังคุดด้วยนะครับ
มังคุดจิ๋ว
อ๋อออกผลแล้วนี่มังคุด ต้นเล็กๆนะครับแต่ว่ามีผลแล้วนะครับ นี่นอกจากจะได้มาสัมผัสบรรยากาศที่โฮมสเตย์ก็ยังได้มาบุกสวนทุเรียนสวนมังคุดเงาะนะครับ
เจ้าอันนี้ยังเริ่มเริ่มแดง
ครับ
เอาละนั่นแดงๆเนี่ยเด็ดไปเลยฮะแกนนี่แกนนี่ก็ถ้ามันบีบมันนวลๆอ่ะ
นี่ค่ะ นี่แข็งแข็งหน่อย นี่
อื
โห
มเมื่อกี้สอบถามพ่อมีประมาณร้อยต้นเนาะทุเรียนครับมังคุดอร่อย
ในแฮมพ่อทุเรียนอ่ะมดล่ะห้าสิบต้นไปซ่อนอยู่ไหน
เหี้ยกะนี่อ่ะนี่นี่อ่ะมันก็มีอ่ะอย่างเนี้ย
ครับ
ฮะฮะนี่ลุ่มมันเนี่ย
อันที่ต้นใหญ่จะมีสองต้น
เออเอาเอาเอาแซมอ่ะ
อืม
อ๋อ เอาปลูกแซม
ครับ
แซมเนี่ยเนี่ยนี่ก็แม่นนะนี่ก็แม่น
โอ้แต่ยังบ่ใหญ่
อ๋อ
ออกหน่วยนี่คือสองต้นนี่
ตัวตัวสามต้นต้นนั้นก็ออกละ
แต่ที่เห็น ผลดกดกโตโตๆก็สองต้น
นี่ปีหน้าออกแล้วนี่ ต้นนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวหันมันลง
ปีนี้ชมไปก่อน หมดแล้วนะจ๊ะ ออเดอร์มีคนจองหมดต้นแล้วนะเจ้า แต่ก็เป็นบุญตาที่แม่ชมสวนทุเรียนที่แม่แตงนะเจ้า ปีหน้ามาเจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่นะครับ มาช่วงต้นฤดูเลย ทุเรียนแม่แตง ครับบรรยากาศยามเย็นก็ต้องมากินหมูกระทะกันครับ
หมูกระทะ
โอ้โห
หมูกระทะลำลำต้องกินใกล้ดอยเจ้า
ครับ อื้อหือดู เตาถ่านย่างอร่อยครับ กินหมูกระทะบนดอยก็จะอร่อยคูณสองนะครับ
คูณสิบกา
อ่ะ อืม
อืม ต้องจัดนะจ๊ะ
ครับ
สุกไหนจะเท่า
กินหมูกระทะบนดอยนะครับ
เจ้า อืม
นอกจากจะได้ชมสวนผลไม้ได้เด็ดกินคาต้นเนาะ
เจ้า
ยามเย็นก็หมูกระทะนะครับ ของหนักเลย
แม่นของนักเลย
อืม เซตกำลังดีเลยครับ
จัดไปเลยเจ้าอืมโอ้อันนี้ชุดเล็กเจ้า
ครับ
สำหรับสองท่าน
มา
ยั่ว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 อื้อหือมาจ้า มาเจ้า
อืมบรรยากาศดีๆอย่างนี้ จัดหมูกระทะดีกว่าครับ
กดทงยั่วยั่วละ
ยั่วแล้วครับ มาบนดอยก็ได้กินหมูกระทะเนาะ ครับ สวัสดียามเช้านะครับ โอ้โห ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับช่วงนี้ครับที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ก็ได้บรรยากาศสวยๆ อากาศสดชื่น สูดอากาศออกซิเจนให้เต็มปอดนะครับ ว้าว เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศยามเช้าคุณนกเอี้ยง
ช่วงนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะ
ครับ
บรรยากาศก็จะ ฝนปล่อยๆทั้งเช้าถึงค่ำเลยนะ Beerทริป
ครับ
เมื่อวานเราก็จัดหมูกระทะไปเนาะ
โอ้โห อร่อยเลยนะครับฟินมากนะ
ฟินขนาด ท่ามกลางสายฝนแล้วยามเช้าก็มีกาแฟก็ทำกาแฟดริปเนาะกาแฟแบบสดนะจ๊ะ
ครับ อื้อหือ
หอมกาแฟเปิ้ลลำนะบอกขม
ครับ
กินง่ายเจ้า
ยามเช้าก็อากาศเย็นๆนะครับ โอ้โหดูหมอกเริ่มปกคลุมภูเขาฝั่งนู่นแล้วนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ
ที่สำคัญถ้ามาช่วงนี้นะเจ้าช่วงหน้าฝนเปิ้ลก็จะมีแก้วมังกรมีเงาะแล้วก็มีลำไยมาต้อนรับด้วยนะเจ้า
ครับ
กินผลไม้จุกๆไปเลยนะ ถ้าอร่อยก็ซื้อกลับบ้านอุดหนุนคุณแม่ปุ๊ได้นะเจ้าท
ครับ
ี่สำคัญผลไม้ลอยแก้วของแม่ปุ๊มาแล้วอันนี้เป็นส่วนของเงาะเจ้า
โอ้ ครับ
เดี๋ยวเรารอข้าวต้มเนาะมีข้าวต้มด้วยนะเจ้ายามเช้าแต่หมูกระทะเนี่ยจะต้องสั่งแยกออกไปเนาะ
ครับ ครับ
ข้าวต้มนี่จะรวมใน ค่าที่พักและเจ้า
ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ทางเพจเนาะ อื้อหือ
มาแอลกันได้เจ้าแม่แตงนี่บ่ได้บ่ไกลจากในเมืองนักเจ้าบรรยากาศช่วงนี้ก็จะฟินแบบนี้เลย เจ้าใครอยากตามรอยก็ติดต่อตามเบอร์โทรตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ป้าปุ๊ โฮมสเตย์นะเจ้านี่
ตามรอยกันได้นะครับ
เจ้า
พบกับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ
ค่ะ
ครับ